โอ้รีวิวไป ว่าท่านพ่อเมื่อว่าท่านถึงครึ่งชั่วโมงเลยมีคนซื้อไปแล้ว
เห็นไงในอันรีวิวเห็นไหมลงคลิปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แป๊บเดียวมีคนจองแล้วเอาแล้วจบแล้วเอาไปส่งแล้วเอาไปส่งไหนครับพี่เอียง
ไปท่ามะกากาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีลูกค้าจากกาญจนบุรี
ครับผม
โอ้โห
โอ้
คันนี้
ด้วย
แต่บอกเลยได้ไปโคตรโชคดีเลยเพราะว่าอะไร
สภาพดีไหมน้อย
สภาพหาไม่มีนะไม่มีสภาพนี้อีกนะดูยางได้ยาง Bridgestone ด้วย ยาง Bridgestone ด้วยนะดูไฟหน้าไฟอะไรเรียบร้อยหมดโอ้ถือว่าได้ไปเอาไปขายต่อยังได้เลยเอาไปใช้ก็คุ้มค่าคันนี้ออกไปมาเป็นไงนายอันสุดยอดแท้
ครับผมโอ้ยสุดยอดเลยผมรีวิวดีใจมาก
นี่
ที่รีวิว
ลูกค้าจากกาญจนบุรี
ขายได้ ครับ
โอเคขายตัดสดขายตามสภาพ
ค่าคอมผมเหรอพ่อ
ขายได้2 คันจะเอาค่าคอมแล้ว
โอ้โห เลือกเอา มักอันไหนเลือกเอาเลยเอาค่าคอมนะให้เลือกเอาเลย
มึงว่ากูโง่ไปเลยมึงสิแบ่ง20มาให้กูหยิบเอาก็แบ่งร้อย มึงนี่แล้ว
<laughs>